ซดน้ำจะน้ำผม อืม เจ้ากินมะเขือเทศปะ ลองใส่มะเขือเทศ <laughs> นี่ครับ นี่เลยวะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะผมและก็ เอฟ ซี ทุกคนผมที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาผมมาผมสำหรับคลิปมื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนมากินเมนูเนี่ยผมตำสไบนางครับผมหรือผ้าขี้ริ้วตามภาษาอีสานเฮาครับผมพอดีซื้อมาผมเลยจัดเมนูพิเศษมาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องทุกคนกินไปนำกันหน้ากล้องเนาะ เนี่ยผมมื้อนี้ก็มากับแฟนคือเก่าผมมื้อนี้แฟนมานำเป็นฝีมือผมตำเองผม โอเคเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮามาเริ่มลงมือลุยกันเลยเนาะ มากินเลย บ่เว้าหลายครับผม มาผมมากินนำกัน นี่ผมสไบนางแซ่บๆ สุดยอดเลย อืม ผักแกล้มบ่มีนะครับมื้อนี้ พอดีบ่ได้หาซื้อมาผมลืมเพิ่งคิดพ้อ อืม ยกซดน้ำนะมันยังเข้าเลย อืมผมตำใส่ หมกถั่วนำ หมกถั่วจากสวนข้างบ้าน กับหอมเปรย์ ซดน้ำจะน้ำผม อืม บรรยากาศก็เอาผมมื้อนี้ร้อนเอา ฝนก็บ่ตก อืม เจ้ากินมะเขือเทศปะ ลองใส่มะเขือเทศ <laughs> นี่ครับ นี่เลยวะ เอาแห้งบ่มื้อนี้มาถ่ายในบ้านเหี่ยแห้งออกดี กินแล้วได้อาบน้ำแน่นอน อาบเหี่ย อืม บ้านฮ้อนเอาคักเนาะ เหงื่อไหล เหงื่อไหลบ่แม่นเผ็ดเด้อครับฮ้อน อืม ซดน้ำนำ น้ำหลายเลยครับอยู่ข้างล่าง พอดีกองบัง เหี่ยวพ่อเหี่ยว สมัครมา นี่ครับผมคำยังไง อืม มันแบบ เพิ่มมาใส่ซ้อน ซดน้ำใส่น้ำมันจะขาวกันเสียง อืมหอน เหงื่อไหลเต็มเลย เริ่มมีสุด มาหอน หอนผมขออนุญาตซ้ำเฮียก่อน มาไหว บรรยากาศเอาครับผม เอามาหลายมือละฝนก็บ่มา อืม อืม มาผมมาแซมกัน อืม อืมเอาวะ กินมันบ่ คิดว่าครับ อย่างกุดๆเนาะ กรอบดีเลยพอดีดอกซ้ำเนี่ย บ่หยาบเนาะเที่ยนี่
อืม
เที่ยก่อนที่หยาบกว่านี้เนี่ยผม ใส่พริกหลายอยู่คือบ่เผ็ดว่ะ เนาะ มันพริกหลายอยู่เด้เขาใส่ อืม ฮ้อน อืมแมงวันตัวนี้ มันวนอยู่ในห้างเปิดคลิป สิไปไสก็บ่ไป เดี๋ยวผมคำยังไง เดี๋ยวใส่น้ำเนาะ อืม ผมหยอดเลย ส่วนน้ำจะทำเรื่องยังแซ่บ อืม ใครอยากจะไปซื้อมาเฮ็ดกินหนากล้องไปนำกันได้เด้อครับ แซ่บสุดยอดเลย อันนี้ผมซื้อมา ประมาณโลโลได้บ่น่าสิได้อยู่เพราะมันหนักประมาณโลครึ่งน่าสิถึงครับผม เพราะว่าเลยมาหลายแห้ง แต่ว่ายามเรามาลวกนี่มันสิหดตัวเขามันเลยเบิ่งคือยังบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ อืม ส่วนน้ำเพียวๆเบิ่ง อืม อิ่มหรือเปล่า
อืม
พี่คลิปบ่พี่คลิปคำสุดท้าย
อืม
ทำยังไงเลย
แล้วแต่
มา เดี๋ยวผมกับแฟนสิขอปิดคลิปคำสุดท้ายนำกันนะผมขอคำยังไงถึงสองคนเลย มาจัดไป ใส่น้ำเนาะมา เดี๋ยวสิกินพร้อมกันเป็นการปิดคลิปกับพี่กับน้องไปสุคนนะผม มา ทำยังไงปิดคลิปอ่ะตักขึ้นมา ใส่น้ำน้ำเด้อ มาครับผมปิดคลิปตามสเต็ปครับผมหนึ่งสองสามจัดไปเลย อืม อืมอร่อย ยาสมะ <laughs> ส่วนน้ำ ส่วนน้ำคำสุดท้ายน้ำ อืมเจ็บสมะ ลงคอ โอ้ยห่อนเอาผมมือนี่ มาผมมาปิดคลิปพร้อมกันบาดนี้ผมสองคนกับแฟนก็คือสิขอกินเพียงแค่นี้ผมกินหมดคือสิบ่ไหวผมอิ่มอีหลีผมมื้อนี้ จัดมาเต็มที่แห้งผมกิโลกว่าประมาณกิโลครึ่งในผมโอเคสำหรับคลิปนี้บ่เว้าหยังหลายผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมรับฟังกับผมก่อนปิดคลิปนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแต่คลิปนี้เป็นกำลังใจช่องผมนำผมเพื่อก้าวสู่ หนึ่งหมื่น Subscriber ผมสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้ผมขอบคุณทุกคนผมที่เข้ามารับชมรับฟังผมขอบคุณครับบ๊ายบาย